สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับคลิปวิดีโอครูโมนะคะ วันนี้นะคะเราไปสู่บทที่ 6 เรื่องงานบ้านงานเรา กิจกรรมสนุกๆมาอีกแล้ว วันนี้นะคะให้นักเรียนได้ลองเขียนโปรแกรม การระบายสีผลส้มลงในช่องว่าง เอ๊ะสีส้มเกิดจากสีอะไรผสมกันเนาะ สีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เกิดจากสีแดง ผสมกับสี เหลืองค่ะ ถูกต้องค่ะ รวมกันเป็นสีส้ม นี่ โอ้โห แผ่นแท้เป็นสีส้ม เป็นลูกส้มเลย ให้นักเรียนนะคะ นี่เราจะเขียนโปรแกรมระบายสีผลส้มกัน แต่อย่าลืมว่าตรงจุกกับ ก้านนี่นะคะ ตรงจุกเนี่ยค่ะ ตรงใบเนี่ยค่ะ จะต้องเติมสีเขียวลงไปด้วย เอ๊ะเราจะทำขั้นตอนยังไงดีเนาะ กิจกรรมระบายสีผลส้มก็ต้องมีสีใช่ไหมคะ จากนั้นก็ต้องมีจานสี เอ๊ะ แล้วก็ต้องมีภาพ ที่เป็นภาพสำหรับไว้ระบายสีใช่ไหมคะ เอาละ วันนี้ให้นักเรียนเป็นผู้ออกบัตรคำสั่งหรือเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งนะคะ บัตรคำสั่งได้แก่ บัตร A หยดสีแดง 1 หยด นี่คือคำสั่งนะคะ ของบัตร A บัตร B ให้ทำอะไรคะ คนสีให้เข้ากัน บัตร C ระบายสีใบและก้าน บัตร D หยดสีเหลือง 1 หยด บัตร E หยดสีเขียว 1 หยด และบัตร F ระบายสีผลส้ม อ้าว เราจะทำยังไงดีล่ะ เริ่มจากอะไรก่อนดีคะลูก ขั้นแรก ใช่แล้ว เมื่อกี้คุณครูถามมาแล้วว่า ผลส้มหรือสีส้ม สีส้มเกิดจากสีอะไรปนกัน เอ๊ะ เราจะเอาอะไรมาก่อนดีคะ นี่ขบวนรถไฟมารอแล้ว ขั้นที่ 1 จะต้องใส่อะไรก่อนดีคะ ครูโมขออนุญาตเป็นหยดสีแดง 1 หยดก็คือ บัตร A นี่เอง หยดสีแดง 1 หยดเสร็จแล้วทำไงต่อคะลูก เราจะผสมสีให้เป็นสีส้มใช่ไหม ใช่แล้วครูโมได้ยินเสียงเธอพูดอยู่ บัตรต่อไปคือบัตรอะไรคะ บัตร D หยดสีเหลืองลงไปหนึ่งหยด เอ๊ะ แดงกับเหลืองมาเจอกันเฉยๆได้ไหม เราต้องออกคำสั่งมันไปเลยค่ะ บัตรไหนคะ บัตร B ก็คือต้องคนให้สองสีมันเข้ากัน ต่อจากนั้นอ๋อตอนนี้ได้สีส้มแล้ว ต่อจากนั้นทำอะไรต่อคะ ภาพมันยังว่างอยู่ทำไง ระบายสีผลส้มก็คือบัตรอะไรคะ บัตร F ได้ผลส้มแล้ว เอ๊ะขาดอะไรนะ เหลืออะไรคะเหลืออีกสองคำสั่งค่ะ ใช่แล้ว จะต้องหยดสีเขียวก่อนหนึ่งหยด E ค่ะ และสุดท้ายคือ 4 ระบายสีก้าน ระบายสีใบและก็ก้านนั่นเองนะคะ ง่ายไหมลูก ใช่ ง่ายมากๆเลย ไม่ยากเลยวิชาครูโมสบายๆ อ้าว อุ๊ย รูปภาพอะไรเนี่ย ให้นักเรียนเขียนโปรแกรมการเดินไปล้างมือที่ห้องน้ำ ฟังให้ดีนะ ให้นักเรียนเขียนโปรแกรมเป็นขั้นตอนค่ะลูก การเดินไปล้างมือที่ห้องน้ำ แล้วไปรับประทานอาหารที่โต๊ะอาหาร อ๋อ ใช่ ช่วงนี้ต้องรักษาความสะอาดนะคะ ต่อให้ไม่มีโควิดนะ เราก็ต้องล้างมือ เราก็ต้องรักษาความสะอาดเช่นกัน ไปล้างมือที่ห้องน้ำ แล้วก็เดินไป รับประทานอาหารที่โต๊ะอาหาร เอ๊ะ ขั้นตอนเหล่านี้นี่ค่ะ มาแล้ว นะคะ ก้อยเนี่ยจำเป็นจะต้อง เดินไปที่ห้องน้ำเพื่อไปล้างมือ แล้วก็เดินไปที่โต๊ะอาหารเพื่อทานอาหารนะคะและอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ก้อยยืนอยู่ เอ๊ะ มีคำสั่งอะไรนี่ ดูซิ ดูซิ มีคำสั่งเดินหน้า เดินลง เดินซ้าย เดินขวา รับประทานอาหาร และล้างมือ อ๋อ นักเรียนอย่าลืมนะ เดินไม่พอจะต้องมีคำสั่งรับประทานอาหาร แล้วก็ล้างมือ you know <laughs> ขั้นแรกทำอะไรดีลูก ขั้นแรกทำอะไรดีคะ ปูนปูนมาอีกแล้ว ปูนปูนกระจิกกระจัก ขั้นที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นค่ะ อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ทำไงดีลูก เดินขึ้นไปค่ะ ออกไปทางนี้นะคะ โอเคค่ะ เดินขึ้นค่ะ หรือเดินหน้านั่นเองนะคะ โอ้ ครูโมลืมบอกไปว่าบัตรคำสั่งครูโมเนี่ย ขออนุญาตใช้เป็นตัวพยัญชนะ ภาษาอังกฤษนะคะ แทนบัตรนะคะลูก จะได้มองชัดๆนะคะ ตอนนี้เดินขึ้นครั้งที่หนึ่งแล้วค่ะ ไปไหนต่อคะลูก เดินขึ้นไป แล้วไงต่อคะลูก เดินซ้ายใช่ไหมคะโอเคค่ะ แล้วก็เดินซ้ายใช่ไหมคะ เดิน ซ้ายใช่ไหมคะ <laughs> ไปถึงทำไงลูก จบไหมคะ ไม่จบไปถึงห้องน้ำต้องทำไงคะลูก ล้างมือ ล้างมือค่ะล้างมือเพลงช้างสองรอบว่าไงอะค่ะจำไม่ได้แล้ว ถึงจะสะอาดจริงนะคะ ล้างมือเสร็จแล้วทำไงต่อลูกเดินทางไหนคะลูก เดินลง ค่ะ แล้วไงต่อคะลูกเดินลง นี่ พอถึงแล้วทำไงคะลูกจบไหมคะจบไหม ไม่จบเพราะว่าไปถึงโต๊ะอาหารต้องทำไม สั่งให้รับประทานอาหารด้วย อ้าวโอเคอ่ะครูโมขออนุญาตเขียนลำดับ ขั้นตอนตรงนี้นะคะบอกคำสั่งตรงนี้นะ ขั้นที่ 1 A เดินหน้า ขอลอกตามลูกศรนะคะ ลูกศรตัวต่อไปอันที่2ก็คือ A เหมือนกันเดินหน้า ลูกศรตัวต่อไปค่ะตัวที่3ก็คือเดิน ซ้ายคือ B นะคะตัวที่4ค่ะก็คือ B เช่นกัน ตัวที่5ก็คือ ไป B เหมือนกันค่ะเดินซ้ายเอาละค่ะนักเรียนค่ะตรงนี้อย่างงนะคะ เมื่อไปถึงต้องมีคำสั่งให้ล้างมือด้วยนั่นก็คือคำสั่ง C ตรงนี้ไม่ปรากฏใช่ไหมคะแต่เราต้องรู้นะ เมื่อล้างมือเสร็จ ก็ต้องเดิน ลง ลงครั้งที่1ตรงนี้นะ ยังไม่ถึงใช่ไหมคะก็ต้องสั่งให้ลงอีก ครั้งหนึ่ง เมื่อไปถึงโต๊ะอาหารต้องทำไมคะ ใช่แล้วเราก็ต้องสั่งให้เขารับประทานอาหารด้วยก็คือ F สุดท้ายนั่นเอง เป็นไงคะ very very easy ไหมคะ <laughs> อุ้ยคำตอบเมื่อกี้นี้อะไรนะ ให้นำคำตอบ ไป ตอบแบบทดสอบ ด้วย นะคะ หมายนะนำคำตอบ ไปตอบ แบบทดสอบด้วยนะคะ คลิกลิงก์ ได้เลยค่ะ นักเรียนจ๋าเข้าใจไหม คำตอบที่เราทำกันเมื่อกี้นะ ไปตอบในแบบทดสอบครูโมส่งลิงก์ไปให้แล้วมี2ข้อข้อละ5คะแนนรวมเป็น5บวก5ก็จะเป็น10คะแนนใครได้คะแนนเท่าไหร่แคปหน้าจอให้ครูโมดูบ้างนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า